วันอังคารที่ 8 เมษายน 2557 นายสุเทพ เทือกสุบรรณ เลขาธิการกปปส.พร้อมแกนนำ นำมวลชนจากเวทีสวนลุมพินี ปฏิบัติภารกิจพิเศษ เป็นสัปดาห์ที่ 2 เคลื่อนขบวนไปยังกระทรวงยุติธรรม ถนนแจ้งวัฒนะ อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี โดยมีมวลชนจากเวทีกองทัพธรรมร่วมสมทบ เมื่อไปถึงแกนนำได้ผลัดเปลี่ยนขึ้นปราศัยบนรถขยายเสียงหน้ากระทรวงยุติธรรม เชิญชวนให้ข้าราชการออกมายืนเคียงข้างประชาชน เลิกรับใช้รัฐบาลที่ขาดความชอบธรรม หลังจากนั้นปลัดกระทรวงยุติธรรมนายกิติพงศ์กฤตยารักษ์ได้เชิญให้นายสุเทพ เทือกสุบรรณพร้อมแกนนำเข้าไปพูดคุยชี้แจงภายในห้องรับรอง บรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น
ประชาชนก็ออกมาชุมนุมกันโดย สิทธิ ตามบทบัญญัติ
ก่อนเดินทางกลับนายสุเทพ เทือกสุบรรณและมวลชนได้แวะไปกราบนมัสการหลวงปู่พุทธอิสระที่เวทีแจ้งวัฒนะ ดร.เสรีวงษ์มณฑาได้ให้สัมภาษณ์ว่า
ค่ะวันนี้เรามาที่หน่วยงานราชการก็คือที่กระทรวงยุติธรรมนะคะได้การต้อนรับที่อบอุ่นมากแล้วก็จากการพูดคุยกันแล้วก็ดูกระแสนั้นจะเห็นได้เลยว่าข้าราชการที่กระทรวงนี้เนี่ยน่าจะเป็นคนที่เป็นแนวร่วมของพวกเรามวลมหาประชาชนที่มองเห็นว่า เราคงจะต้องมีการปฏิรูปก่อนที่จะมีการเลือกตั้งแล้วก็รัฐบาลนี้นั้นเป็นรัฐบาลที่ทำผิดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ
เรือตรีแซมดินเลิศบุตรคณะกรรมการกปปส.เวทีกปท.ได้ให้สัมภาษณ์ถึงการมาครั้งนี้ว่า
ที่เรามาเนี่ยเราก็เพื่อจะบอกกับทางกระทรวงว่า ทางมวลมหาประชาชนเนี่ยต้องการความร่วมมือจากพี่น้องทหารและข้าราชการทั้งข้าราชการตำรวจด้วยนะครับ ก็มาที่นี่จะรู้สึกว่าเป็นได้รับการต้อนรับอย่างดีนะให้เข้าไปข้างในไปคุยด้วยนะห้องแอร์อย่างดีจัดเก้าอี้ให้นั่งนะแล้วก็คุยด้วยเป็นเวลานานมาก แล้วเท่าที่ได้คุยกันเนี่ย ความเห็นจะคล้ายๆกันความเห็นจะเหมือนกันไปในทิศทางเดียวกันแสดงว่าข้อมูลของกระทรวงยุติธรรมเนี่ยเป็นข้อมูลที่ชัดเจนนะเพราะว่าอยู่กับข้อมูลของความยุติธรรมอยู่แล้วก็จะรู้หมดว่าไอ้เรื่องความเสียหายอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยนะก็จะมีข้อมูลอยู่เพราะฉะนั้นการที่จะร่วมไม้ร่วมมือกันก็เลยง่ายนะครับจะสังเกตได้ว่าหลังจากคุยกันเสร็จแล้วเนี่ยมีการรับประทานอาหารด้วยกันด้วย หลังจากรับประทานอาหารเสร็จแล้วยังเดินออกมานะถ่ายรูปด้วยกันนะเป็นคณะแปลว่ามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะที่จะสร้างร่วมกันสร้างชาตินะสร้างแผ่นดิน นะเพื่อให้ไปในทิศทางที่ดีขึ้น เพราะว่ารัฐบาลนี้เป็นรัฐบาลที่ทำร้ายทำลายประชาชนมาเยอะแล้วนะครับก็คงจะเห็นอย่างนั้น
พี่น้องประชาชนได้แสดงความคิดเห็นต่อข้าราชการดังนี้
ก็ให้ยึดถือหลักกฎหมายเป็นหลัก ที่จะประคองให้ประเทศชาติ ตลอดรอดฝั่งได้นะฮะอยากให้ข้าราชการทุกท่านปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด อย่าให้เหมือนปัจจุบันนี้ที่มันเกิดเรื่องอยู่เนี่ย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าไม่ปฏิบัติตามหลักกฎหมายเนี่ย เรื่องมันจะเกิดก็จะเกิดอย่างนี้เรื่อยไปไม่วันจบสิ้น ครับ
ข้าราชการที่ดีที่รักจ๋าออกมาเคียงบ่าเคียงไหล่กับประชาชนเถอะค่ะขอบคุณนะคะ
ข้าราชการท่านใดเห็นชัดแล้วว่ารัฐบาลชุดนี้ขาดความชอบธรรมในการบริหารประเทศ ขอเชิญชวนทุกท่านออกมาร่วมต่อสู้เคียงข้างพี่น้องประชาชนหยุดระบอบทักษิณสู่การปฏิรูปประเทศ fmtv ทีมข่าวเฉพาะกิจรายงาน
มวลมหาประชาชนทวงคืนอำนาจจากรัฐบาลกบฏ Whistle Revolution
เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา ระดมกันออ มา ระดมกันออกมา พ่อแม่ปู่ย่าตายายทั้งหญิงทั้งชายระดมกันออกมา คนตุลาคนเดือนพฤษภาอุดมการณ์หาญกล้าระดมกันออกมา พันธมิตรศิษย์เก่ามัคควานถึงเวลาแล้วท่านระดมกันออกมา ลูกหลานนักศึกษาจงออกมา ลูกหลานนักศึกษาจงออกมาเสียงของเธอมีค่าประชาธิปไตยทางตรง ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา รัฐบาลพลานชาติไกลพังมาช่วยกันหยุดยั้งระดมกันออกมา นโยบายร้ายลึกลีลากระอันกาดหยาบช้าสุดจะหาใดเทียมออกมาเดินนั่งกินอิ่มนอนไม่เดือดไม่ร้อนระดมกันออกมา สงบเย็นสันติอหิงสา สงบเย็นสันติอหิงสาหยุดการเมืองบาปนารัฐกิจมหิชการระดมกันออกมา ระดมกันออกมา นักการเมืองสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ เศรษฐกิจไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ประเทศไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ถึงเวลาแก้ไขแล้วหรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา สยามยังอยู่ยังยืนยงเพราะนักรบประชาชนตั้งแต่โบราณมา ปัจจุบันนักการเมืองมารยาแรดหรูเต็มสภาสุดจะหายุคเทียมต้องแก้แล้วนะไทยทุกคนเสียสละอีกสักหนการเมืองต้องแปรเปลี่ยนหนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียนหมื่นแสนล้านเทียนชัยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจันไร ระดมกันออกมา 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 นักการเมืองสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ เศรษฐกิจไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ประเทศไทยสุดแย่หรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ถึงเวลาแก้ไขแล้วหรือยัง หรือจะให้พังกว่านี้ ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา สยามยังอยู่ยังยืนยงเพราะนักรบประชาชนตั้งแต่โบราณมา ปัจจุบันนักการเมืองมารยาแรดหรูเต็มสภาสุดจะหายุคเทียมต้องแก้แล้วนะไทยทุกคนเสียสละอีกสักหนการเมืองต้องแปรเปลี่ยนหนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียนหมื่นแสนล้านเทียนชัยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจันไร หนึ่งคนไทยหนึ่งใจหนึ่งแสงเทียนหมื่นแสนล้านเทียนชัยให้ไทยเปลี่ยนระดมด่วนขบวนเทียนล้างการเมืองจันไร ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา เหล่ามหาปวงประชา ระดมกันออกมา ระดมกันออกมา